มาครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับการรีวิว อีโวเลวาเทียนนะเป็นตัวละครที่บอกตรงๆผมรอมันนานมากนะครับหลายๆคนอาจจะรอเจโวเจวอกูรอเลวาเทียนกลับมาเลยนะฮะ นะครับผมก็คือผมชอบตัวละครเลวาเทียนมากนะครับผมแต่ว่า ไม่มันดีไซน์ตัวเก่าอ่ะมันไม่ค่อยน่ารักนะฮะตัวใหม่นี่แม่งแบบ มันน่ารักดีนะฮะก็ skill นะครับเมื่อตกไปยัง landmark หรือว่าก่อสร้าง landmark นะครับมีโอกาส 85% สร้างรากเงานะครับเมื่อตกไปยังรากเงามีโอกาส 80% เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับแล้วก็เมื่อตกไปยัง landmark ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 70% ย้ายกลับไปยัง landmark ของเราทันทีนะฮะก็คือกลับไปยัง landmark ที่เป็นร่างเงาแต่ถ้าไม่มีร่างเงาก็ไม่กลับนะครับผมอ่ะ อีก skill หนึ่งนะครับผมก็คือเมื่ออยู่บน landmark ของตัวเองนะครับเมื่อจบ turn มีโอกาส 70% ติดตั้งเกล็ดน้ำแข็งโหอันนี้เยอะมากนะครับผมแล้วก็ เมื่อทอยเต๋ามีโอกาส 75% เลือกหน้าหลังแล้วทอยนะครับหลังจากนั้นมีโอกาส 100% ย้ายไปยังพื้นที่ในระยะทอยทันทีนะฮะ คือเลือกหน้าหลังแล้วทอยอ่ะแล้วก็ไปไหนก็ได้อ่ะโคตรดี โคตรดีบอกเลยนะครับผมแม่งต้องคือถ้าเป็นสายตีบอสอ่ะแม่งต้องมีเว้ยตัวเนี้ย นะครับผมสำหรับสายตีบอสอ่ะโคตรดีนะครับก็ผมปิดมา10,000เพชรก็ หลักๆถ้าใครอยากจะปิดก็คงต้องมีสักประมาณ 12,000นะครับผมโอเคมา เข้าไปตีบอสเลยนะครับผม ศึกครอบครัวนะครับอันนี้ผมเหลือไว้ตาเดียวเลยนะฮะผมเลือกตีไกอานะครับ เนี่ยผมเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมมา ไปลองดูกันนะครับ ก็จัดจี้แค่ประมาณที่เห็นเลยนะครับจริงๆเนี่ยเราจะเปลี่ยนจี้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับสลับไปสลับมาก็ได้นะฮะ เอาละมา มารอดูหน้าหลังแล้วทอยนะฮะ คือถ้าเกิดว่าเลือกหน้าหลังแล้วทอยอ่ะก็ skill ออก 100% ฮะไม่ต้องกลัว ฮึบ ทอยเท่าไหร่ก็ได้ เนี่ยมันเลือกในระยะทอยฮะ ฮึบ นี่ไง ทอยตกตรงไหนช่างมันครับ ฮึบ เฮ้ยว่าแต่ skill ไม่ออกเว้ยเฮ้ย โอ้โหเขาเบิ้ลดีว่ะ ไม่ต้องรีบนะฮะเราไม่ต้องรีบล้ม และ skill คือมันออกดีอยู่แล้ว ฮึบ เลือกไปยังที่ของฉันก่อนลาย ฮึบ เอานี่ไง สร้างร่างเงานะครับแล้วก็สร้างเกล็ดน้ำแข็ง ฮึบ โอ้อันนี้ไม่ออกนะฮะถ้าไม่ออกก็คือมันเลือกไม่ได้นะฮะ ฮึบ โอ้แต่ดีไซน์ตัวละครนี่แบบว่า ใช้ได้เลยอ่ะผมชอบเลยอ่ะโอ้โห กลับครับ ห่อเหินเดินอากาศฮะ 5ไป เน้นสร้างแลนด์มาร์คแถวล่างนะฮะ เฮ้ยตังไม่พอ ตังไม่พอ เอาละตังไม่พอก็ต้องไปข้างหน้าก่อนนะฮะ ไป ของงบก่อนนะ ติดตั้งกับดักนะฮะ เหลืออีก7 turn นะครับจริงๆไม่ต้องรีบนะฮะอย่างที่บอก เราเน้นทำให้เมืองมันแพงไว้ก่อนนะฮะ อ่ะติดคุกวัตโต ได้ตังค์เลยทีนี้ เรียบร้อย ฮึบ โอ้โหแต่ทำไมผมทอยไม่แม่นเลยวะ ฮึบ โอ้โห ฮึบ มา เจ๋งเอาเป็น ตรงนี้ข้างหลังนะฮะ แล้วข้างหน้าก็สร้างเกล็ดน้ำแข็งไหม โอ้โห มึงยังจะทอยหนึ่งอีกเหรอ โอเคทีนี้เราก็เริ่มตีบอสก็ได้ฮะ ฮึบ ฮึบ เริ่มตีบอสเรื่อยๆฮะ กลับเมืองตัวเอง โอ้โห skill ดูดแม่งเย็ด โอ้อันนี้ไม่ออกว่ะ เรื่องหน้าหลังแล้วทอยไม่ออกนะฮะ เอาเป็นเลือกตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอ้ เอาโดนเตะ ติดตั้งกับดักสปริงอ่ะผมตั้งตรงนี้แล้วกัน แหมเล็งผิด ฮึบ ฮึบ ผมว่าผมโดดลงเมืองเขาดีกว่านะ โดดไปเลยฮะ เฮ้ย skill ยกเว้นค่าผ่านทางไม่ออกเหรอ โอเค เหาะเหินเดินอากาศออกครับผมหมานี่หลังสุดนะฮะ เฮ้ย โอ้โห skill ไกด์ก็ออกดีดีอ่ะกูดักไว้เลย ดูมัน พอดักสองแม่งเอาแม่งออกสามนะฮะเอาโอเคผมเลือกทอยยาวๆเลยนะเพราะว่า มันสามารถไปในระยะทอยได้สบายๆนะฮะ ฮึบ โอเคแล้วก็เลือกด้านหลังมา ตอนนี้เงา1 2 3 4อ่ะผมต้องสร้างเงาอีกสักเงาหนึ่ง ฮึบ จะไปไหนเฮ้ยมึงเดินผ่านง่ายๆเลยเหรอเฮ้ย ฮึบ มันเดินผ่านง่ายๆอย่างนั้นล่ะลูก มานี้ เริ่มทำการตีอย่างเมามัน ฮึบ ฮึบ ทอยเลยครับเท่าไหร่ก็ได้ เฮ้ยแต่มันโอ้โหมันไม่ออกเบิ้ลว่ะ มันนี้ นี่แหละติดที่หนึ่งนี่แหละมันต้องติด โอ้โหได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ได้มาประมาณ 10M นะครับผมได้มา 10M ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าใช้ได้นะครับผมเป็น ติดตาสุดท้ายถ้าติดเบิ้ลซะหน่อยนะผมจะดีมากเลยอ่ะโอ้โหตาสุดท้ายผมไม่ติดเบิ้ลนะครับ แต่ skill หนามน้ำแข็งนี่จริงๆก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะเวลาถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเขาทอยแล้วแบบทอยผ่านอย่างเงี้ย ก็ตายเลยนะฮะก็คือจะโดนดักน้ำแข็งด้วยนะฮะ จริงๆตัวนี้เนี่ยเอาไปเล่นในด่านถ้าเราไม่เจอสายวางหมอก ก็โดนก็ชนะยากเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเอาล้มนะฮะเพราะว่า มันจะมี skill หมอกอย่างเดียวใช่ไหมที่ว่าลบตัวสถานะได้แต่ ตัวเลวาเทียนเนี่ยมันก็น่าจะแพ้ทางคิมูลนะผมว่ามันแพ้ทางคิมูลแต่ถ้าเกิดว่า เราล้มคิมูลได้ก่อนเนี่ยบอกได้เลยว่า แพงแน่นอนนะครับเพราะว่าพวกตระกูลเลวาเทียนตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างโหดนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปเล่นในสายล้มนะครับเพราะว่าแม่งล้มแรงชิบหาย แม่งล้มแรงชิบหายแล้ว สามารถไปไหนในระยะทอยก็ได้ โอเคก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับการรีวิว Evo เลวาเทียนนะครับผมก็ ใครที่อยากจะเล่นสายตีบอสนะครับอ่ะ เซตที่ผมเล่นอยู่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมจริงๆอ่ะก็ใส่เป็นหมวกอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่หมวกนี้นะฮะ แล้วก็ เป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปนะครับเป็นเรืออวกาศ drop แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่มีนะครับก็นี่ไง ไพ่ทาโร่กระต่ายน่ารักนะครับมันกลับเมืองเหมือนกันแถมเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าด้วยที่ผมไม่ใส่เพราะผมไม่มีออฟออกเกาะนะครับผมไม่มีออฟออกเกาะผมก็เลยใส่ยอมใส่ตัวนั้นไปนะครับ แล้วก็ใส่เป็น เดี๋ยวนะ ตัวนี้ก็ได้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็น ไอตัว แปนวาเลนไทน์อ่ะนะครับน่าจะเป็นล่าสุดที่มันมานะครับเพราะว่า อันที่เปอร์เซ็นต์เยอะสุดนะครับจะเป็นเรืออวกาศนะครับผมไม่ใช่ตัวนี้นะฮะนี่เป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับผมอันนี้เนี่ยจะไวสุดนะครับ นะ โอเค ก็น่าจะจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ รีวิวตัว Evo Leviathan นะครับผมบอกได้เลยว่าดีไซน์เนี่ยผม ชอบมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปสู้จริงๆนะครับผมถ้าผมแนะนำสายล้มตัวนี้นะ น่าจะแพ้ทางตัว Evo Moonlight นะครับผม Evo Moonlight Genie นะครับเพราะว่ามันมี recharge แล้วก็มีป้องกันบังคับย้ายในตัวถ้าเทียบกัน Evo Moonlight Genie โหดกว่านะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยก็เล่นได้ทั้งล้มและทั้งวิกนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเก็บไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า